ต่อกันที่เทสลานะคะได้ออกมาเปิดเผยนะคะกำไรแล้วก็รายได้ประจำไตรมาส 4 ของปี 67 นะคะว่าต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดเอาไว้ค่ะ ทั้งนี้กำไรต่อหุ้นของเทสลานะคะอยู่ที่ 73 เซนต์ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์นะคะได้ทำการสำรวจโดย LSEG คาดการเอาไว้ว่า 76 เซนต์และรายได้รวมนะคะจะอยู่ที่ 25,710 ล้านดอลลาร์ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ระดับ 27,260 ล้านดอลลาร์สำนักข่าว CNBC รายงานว่ารายได้ของเทสลานะคะปรับตัวขึ้นร้อยละ 2 จากระดับ 25,170 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าแต่รายได้จากธุรกิจยานยนต์นะคะร่วงหนักถึงร้อยละ 8 สู่ระดับ 19,800 ล้านดอลลาร์จากระดับ 21,560 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าส่วนกำไรนะคะจากการดำเนินงานลดลงร้อยละ 23 สู่ระดับ 1,600 ล้านดอลลาร์โดยบริษัทระบุว่าสาเหตุหลักมาจากการขายราคาเฉลี่ยของรถยนต์ไฟฟ้าที่ปรับตัวลงในทุกรุ่นได้แก่โมเดล 3 โมเดล Y โมเดล S และโมเดล X แม้เทสลาจะไม่ได้เปิดเผยตัวเลขคาดการณ์ผลประกอบการสำหรับปีนี้แต่บริษัทคาดว่าธุรกิจยานยนต์นะคะจะกลับมาเติบโตอีกครั้งในปี 2568 อีกทั้งบริษัทยังยืนยันแผนการเปิดตัวระบบขับขี่อัตโนมัติแบบสมบูรณ์นะคะหรือว่า FSD และบริการเรียกรถแบบไร้คนขับในบางพื้นที่ของสหรัฐภายในปีนี้อีลอน มัสก์ CEO ของ เทสลา กล่าวในระหว่างการเปิดเผยผลประกอบการว่าบริษัทจะเปิดให้บริการระบบขับขี่อัตโนมัติ FSD ในออสติน รัฐเท็กซัสในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดรายการสด และคลิปดีๆจากเราอีกมากมายค่ะ